อ่ะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีปีใหม่ครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับพ่อแม่พี่น้องนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนคือเก่าแหละครับ คลิปแรกนะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเฮานะครับมื้อนี้นะครับ กะพามาเบิ่งนะครับ เอ็ม เอฟ สี่ห้า ตู้แอร์นะครับคันนี้นะครับเอากลับมา ย้ายกลับมาที่ร้านนะครับเดี๋ยวเฮาไปคุยกับช่างเพิ่นนะครับว่า มันมีปัญหาหยังนะครับจังสิได้ย้ายกลับเข้ามาที่ร้านนะครับขอเชิญแก้วแก้วเซอร์วิสนะครับอ่าขอเชิญจานแก้วแก้วเซอร์วิสนะครับอ่าเขากล้องเล็กน้อยเนี่ย อ่า ครับมันเป็นยังไงครับจานคันนี้
ครับมีอาการก็คือตีนผีหักครับแล้วก็คลัตช์เบิด
อ๋อตีนผีหักนะครับแล้วก็คลัตช์เบิร์ดนะครับ เฮ้า ง่ายรถเข้ามานะครับทำการแก้ไขนะครับตัวนี้มีขั้นตอนคร่าวๆครับของการในการถอดประกอบถอดแยกตัวรถนะครับให้เป็นแนวทางครับพ่อแม่พี่น้องที่ใช้รถ เอ็ม เอฟ สี่ ห้าเทื่อเพิ่นอยากเฮ็ดเองนะครับอ่ะ step คร่าวๆ
คร่าวๆนะครับกะ step แรกก็คือถอดพวกใบมีดนะครับ ใบดันนะครับ
อ่าถอดโค้งไปดัน
ถอดใบดันถอดนี่ออกนะครับ แล้วก็เขาเปิดฝากระโปรงนะครับ เปิดฝากระโปรงแล้วก็หาเชือกผูกผูกไว้ติดกับตู้แอร์นะครับ ถ้ารถเป็น cab แอร์ นะครับ แล้วก็ถอดพวก กองกองเปียกครับกองเปียกออกแล้วก็พวกฝั่งทางนั้นจะเป็น ฝั่งด้านด้านซ้ายนะครับสิเป็นพวกกองโซล่าพวกหยังเขาก็ถอดออกไปนะครับ แล้วก็เขาหารางหาหยังมาใส่นะครับใต้ท้อง แล้วก็ ถอดเพลากลางนะครับ แล้วก็ตัดได้เลยครับตัวนี้สำหรับ cab แอร์ก็บ่ได้ยกตู้แอร์นะครับสำหรับผู้ใดที่ใช้ตู้แอร์อยู่ว่าตัดท่อนได้ยกตู้อหยังซี้นะครับ ก็คือบ่ได้ยกนะครับ
อ่ะครับก็ตอบข้อสงสัยนะครับหลายท่านก็สงสัยกันคือกันนะครับว่าอย่างผมก็สงสัยนะครับว่า ใส่ตู้แล้วเนี่ยมันต้องถอดตู้บอหรือไงแต่ว่าช่างเพิ่นอธิบายฟังแล้วนะครับว่าบางอย่างก็คือตัดท่อนแบบระบบปกติเลยนะครับแบบระบบปกติเลยแหละครับ อ่าดึงออกมาได้นะครับดึงออกมาได้นะครับมีจุดควรระวังหม่องไหนบ่ครับมีจุดควรระวังบ่
จุดควรระวังก็ระวังแต่ตู้ล่ะครับ เราก็หาพวกห้องแบบคล้ายๆว่า เราห้องใต้ท้องให้มันดีนะครับ
อ่า
ตัวนี้ถ้าถ้ามันโตนคล้ายๆว่าถ้ามันตกรางหรือว่าตกที่แนวเราห้องไว้มันก็อาจสิตู้อาจสิแตกเสียหายได้จั่งซี้นะครับ
อ่าเอาขึ้นยากอ่า
ตัวนี้
เนาะ อ่าครับก็จุดควรระวังนะครับช่างเพิ่นก็บอกไปแล้วนะครับว่าจุดควรระวังเฮาก็คือตัวตู้นี่นะครับเพราะว่ามันก็กระจกมันก็มีราคาแพงนะครับเนาะระวังมันแตกตกล่างหรือจังไดนะครับการ รัดหรือว่าการเอาขึ้นล่างในการ ถอดคลัตช์นะครับก็ต้องต้องใส่ความระมัดระวังความชำนาญจักหน่อยนะครับ ก็สามารถ เฮ็ดได้เองนะจริงๆเพราะว่าคำมีทักษะในการ ในการเป็นช่างเนาะเป็นช่างก็เคยตัดคันเคยตัดท่อนรถหน่อยมากก็น่าจะตัดได้นะครับคิดว่านะครับก็ลองเบิ่งครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ สำหรับอะไหล่นะครับแผ่นคลัตช์หรือว่า พวกลูกปืนนะครับตีนผีต่างๆนะครับค่ะลูกค้าบ่มีนะครับสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด หกหนึ่งเก้าแปดหก นะครับ ตัวนี้ก็เขามีบริการนะครับทางอะไหล่นะครับรถแมสซี่นะครับส่งทั่วไทยนะครับเคอรี่เก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ลูกค้าที่ใส่รถอยู่นะครับแมสซี่ในปัจจุบันนี้ในเขตของเขาที่ดูแลอยู่ก็ร้อยกว่าคันครับร้อยกว่าคันนะครับก็เขตอื่นๆอีกภาคอื่นๆอีกก็ถ้าอยากได้อะไหล่หรือว่าอยากได้คำปรึกษานะครับเกี่ยวกับการ ซ่อมรถแมสซี่นะครับสามารถโทรมาสอบถามกันได้นะครับประสบการณ์ของทีมช่างเฮาก็ ดูแลรถแมสซี่มากอะ ประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วครับก็อยู่ดูแลกับรถแมสซี่นี่มานะครับก็ หูจักปองมันนะครับหูจักมองเฮ็ดมองทางเฮ็ดนะครับ สำหรับผู้ที่สงสัยนะครับบ่เข้าใจสามารถโทรมาแลกเปลี่ยนกันได้ครับถือว่าแลกเปลี่ยนแล้วกันนะบ่ถือว่าสอนกันละกันถือว่าแลกเปลี่ยนกันนะครับยินดีครับศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด หกนะครับ คลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับคำถามใดผมตอบได้ผมก็จะตอบคำถามใดผมตอบบ่ได้นะครับก็ เสียทีมช่างนะครับเพิ่นตอบนะครับ ให้เพิ่นซอยอธิบายให้ฟังนะครับนะครับอ่ะสำหรับแมสซี่คันนี้นะครับรถอายุอ่ะ ก็ตั้งแต่เปิดร้านเนี่ยประมาณแปดปีแล้วครับแปดปีแล้วมั้งครับตั้งแต่แปดปีนะครับคันนี้นะครับตัดตัด ตัดเปลี่ยนคลัตช์เป็นครั้งที่สองนะน่าจะครั้งที่สองสี่ปีเฮ็ดเทื่อนึงประมาณโดยประมาณนะครับ เราว่าเราเปลี่ยนเป็นครั้งที่สองนะผมก็จื้อบ่ได้ว่าเปลี่ยนได้จักครั้งแล้วคันนี้นะ สภาพก็ยังใช้งานได้นะครับรถปกติเลยนะครับรถแมสซี่รุ่นนี้ตระกูล สี่ห้า นี่ถือว่าคงทนมากครับถือว่าอึดมากนะครับถืออึดอึด ผมก็ต้องยอมรับเลยนะครับ ใส่ยาวๆไปเลยนะครับอ่านะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกครับของปีหกห้าครับ มาพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเบิ่งนะครับวิธีการนะครับแนะนำกันระหว่างเรื่องของการตัดท่อนคลัตช์เปลี่ยนคลัตช์นะครับของ เอ็ม เอฟ สี่ ห้านะครับ อ่ะไว้พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ